พอดแคสต์เกษตรบ้านเรา อี พี สามสิบสี่ หัวข้อ หลังเด็ดยอดดาวเรืองแล้วทำยังไงให้ต้นสมบูรณ์ ดอกสวย ตลาดต้องการ
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกษตรบ้านเรา พอดแคสต์ที่พูดเรื่องดาวเรืองแบบบ้านๆ แต่ได้ความรู้แบบมืออาชีพ
วันนี้ อี พี สามสิบสี่ แล้วนะครับ ใครที่เพิ่งเด็ดยอดดาวเรืองไปหมาดๆ ต้องฟังเลย เพราะเราจะคุยกันว่า หลังเด็ดยอดแล้ว ควรดูแลยังไงให้ต้นสมบูรณ์ ดอกออกดี สีสวย ขายได้ราคาตามที่ตลาดต้องการ
พี่นุกคะ เด็ดยอดแล้วมันช่วยอะไรหรอคะ
เด็ดยอดเนี่ย เป็นการกระตุ้นให้ต้นแตกกิ่งข้างครับ กิ่งข้างนี่แหละจะให้ดอกเยอะขึ้น ดอกจะออกพร้อมกัน ต้นจะไม่สูงเกินไป ดูสวยงาม
แล้วหลังเด็ดยอดเราต้องทำอะไรต่อคะ
ต้องดูแลให้ดีเลยครับ เพราะช่วงนี้ต้นจะเร่งแตกกิ่ง ต้องให้ปุ๋ย น้ำ และแสงแดดให้พอเหมาะ
เรื่องน้ำล่ะคะ ต้องรดบ่อยไหมคะ
ถ้าอากาศร้อนจัด รดเช้าเย็นได้เลยครับ แต่ถ้าฝนตกบ่อยก็ลดลงหน่อย อย่าให้แฉะเกินไป เดี๋ยวรากเน่า
แล้วปุ๋ยล่ะคะ ใช้สูตรไหนดีคะ
หลังเด็ดยอดให้ปุ๋ยสูตรเสมอ สิบห้า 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 หรือ สิบหก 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 ก็ได้ครับ เพื่อให้ต้นสมบูรณ์ แตกกิ่งดี ใบเขียว
แล้วต้องเสริมอะไรอีกไหมคะ
ถ้าอยากให้ดอกใหญ่สีเข้ม เสริมแคลเซียมโบรอนได้ครับ หรือฉีดพ่นธาตุรองพวกแมกนีเซียม สังกะสีบ้าง ก็ช่วยให้ต้นไม่โทรม
พี่นุกคะ พอแตกกิ่งเยอะๆ แมลงก็มาเยอะตามใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ต้องระวังหนอนเจาะดอก เพลี้ยไฟ เพลี้ยอ่อน
แล้วเราควรใช้ยาอะไรดีคะ
ใช้สารชีวภาพได้ครับ เช่น บี ที หรือถ้าจำเป็นต้องใช้เคมี ก็เลือกที่ปลอดภัยต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม เช่น อิมิดาโคลพริด หรือ สไปโนแซด
ฉีดช่วงไหนดีที่สุดคะ
ฉีดตอนเย็นครับ แมลงจะออกหากินช่วงนั้น และแดดไม่แรง ยาจะไม่เสื่อมเร็ว
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าต้นพร้อมออกดอกแล้วคะ
ดูที่กิ่งครับ ถ้าแตกกิ่งข้างครบตามต้องการ ใบเขียวเข้ม ไม่มีโรค ต้นแข็งแรง ก็เริ่มให้ปุ๋ยกระตุ้นดอกได้เลย
ใช้สูตรอะไรดีคะ
สูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ หรือ สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง ก็ได้ครับ เน้นฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม จะช่วยให้ดอกออกพร้อมกัน สีเข้ม ขั้วแข็ง ไม่หลุดง่าย
แล้วต้องงดไนโตรเจนไหมคะ
พี่นุกคะ ใช้หญ้าอินทรีย์ได้ไหมครับ ใช่ครับ ถ้าให้ไนโตรเจนเยอะเกิน ดอกจะไม่ออก ต้นจะแตกใบไปเรื่อยๆ
ใครที่ฟังแล้วอยากปรึกษาเรื่องดาวเรือง ไม่ว่าจะปลูกใหม่ ปลูกซ้ำ หรือมีปัญหาเรื่องโรคแมลง ติดต่อได้เลยค่ะ
นุกดาวเรืองให้คำปรึกษาฟรี จำหน่ายเมล็ดและต้นกล้าดาวเรืองคุณภาพดี รับซื้อดาวเรืองจำนวนมาก รับลูกสวนทั่วประเทศ
โทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก หก เก้า สาม สอง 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 โทรมาได้เลยนะคะ
พี่นุกเองครับ ยินดีให้คำแนะนำทุกขั้นตอน
แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ